สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ Ford focus นะครับ กุญแจหายหมดนะครับ รถคันนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการทำดอกกุญแจนะครับ ครับ หลังจากทำดอกกุญแจเสร็จทั้งสองดอกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทำเป็นกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะครับ กุญแจสำรองหนึ่งดอกนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ หรือเรียกง่ายๆเป็นรถที่เป็นกุญแจชิปนะครับ ผมได้ลงทะเบียนตัวชิปนะครับ ใส่ในกุญแจรีโมทแล้วก็กุญแจสำรองทั้งสองดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ สตาร์ทติดทั้งคู่นะครับ ใช้เครื่องโปรแกรมทันสมัยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่รื้อไม่ถอดนะครับ ระบบเดิมแท้ศูนย์นะครับ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ททีละดอกนะครับ เดี๋ยวใช้ดอกรีโมทสตาร์ทก่อนนะครับ ดอกรีโมทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ดับเครื่องครับ ใช้ดอกสำรองสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดทั้งคู่นะครับ ไม่รื้อไม่ถอดนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ระบบเดิมแท้ศูนย์ทุกอย่าง ทดสอบระบบรีโมทนะครับ รีโมทก็เป็นทรงแท้ศูนย์นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ล็อกครับ กดล็อกครับ ล็อกครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดทำกุญแจรถหายหมดนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการทำถึงที่ครับ